ไม่เกินความคาดหมายครับที่จะมีคนออกมาต้านมาค้านคุณทักษิณชินวัตรในประเด็นเกี่ยวกับการขออภัยโทษโดยทางฝ่ายการเมืองก็คือทางหมอวรงค์เดชกิจวิกรมทางพรรคไทยภักดีออกแถลงการให้เร่งรัดคดีมาตรา 112 กับคุณทักษิณสมัยปี 2548 สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับอยู่กับผมรณรงค์แก้วเพชรนะครับใครอยากได้เสื้อทนายคู่ใจนะครับตัวละ 3,000 บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับแถมบริการให้คำปรึกษากฎหมายกับทนายรณรงค์ด้วยนะครับ โทรมาที่ 092-420-2599 ครับ ก็ท่อน้ำเลี้ยงเรามีแค่นี้นะครับ โดยเนื้อหานะฮะ พรรคไทยภักดีเนี่ยนะครับเขายื่นหนังสือคัดค้านทักษิณขอพระราชทานอภัยโทษรายบุคคล โดยบอกว่าเป็นการระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาท เชื่อว่าไม่ได้ป่วยรุนแรง พร้อมกันนั้นยังเร่งอัยการสูงสุดให้ติดตามคดีมาตรา 112 ของคุณทักษิณสมัยปี 2548 เนี่ยแหละครับคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับโดย 3 เหตุผลที่ทางพรรคไทยภักดีเนี่ยนะครับเขาออกมาคัดค้านนะ 1. คุณทักษิณเนี่ยต้องโทษคำพิพากษาให้จำคุกในคดีทุจริตไม่สมควรได้รับการลดโทษ 2. เป็นการทำลายหลักนิติรัฐนิติธรรมของประเทศอย่างร้ายแรงถ้าหากว่าไปลดโทษให้กับคนที่มีคดีทุจริตและมันจะกลายเป็นวาทกรรมที่ว่าคุกมีไว้ขังคนจนและสุดท้ายครับในข้อที่ 3 พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมณขณะตอนนั้นนะครับเคยมีนโยบายว่าจะไม่ยื่นอภัยโทษให้กับนักโทษผู้ต้องหาคดีทุจริต ก็ถือว่าไม่แปลกใจนะครับที่จะมีคนออกมาต้านขนาดนี้นะไม่เกินความคาดหมายเพราะคุณทักษิณมาเนี่ยจะมีม็อบเสื้อแดงเป็นม็อบกองเชียร์ก็จะมีม็อบอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นม็อบคัดค้านมีทั้งสองกลุ่มอย่างไรก็ตามนะครับปัจจุบันเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยก็ได้รับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็ญาติเนี่ยก็สามารถจะเข้าเยี่ยมในโรงพยาบาลตำรวจได้ซึ่งก็ยังแปลกใจอยู่ว่าสิทธิ์ในการเยี่ยมเนี่ยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นช่วงกักโรคเนี่ย20 วันนะครับผมเพิ่งมาจากไทยรัฐทีวี ผมเพิ่งมาจากไทยรัฐทีวีโอ๊ยขออภัยฮะนี่คือซับหน้าเองเว้ย คือชิ่งหน้าเองหน้าจะไม่สะอาดมาก คือวันนี้ไปไทยรัฐทีวีคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของผู้ต้องหารายหนึ่งที่โดนจับ เนื้อหาเนี่ยก็จะเป็นอะไรก็ไปตามดูในเปิดปากกับภาคภูมิกันเอาแต่หลักๆเลยเนี่ยมันมีการควบคุมตัวไปเข้าเรือนจำแล้วก็ญาติก็เยี่ยมไม่ได้ก็ต้องรอ10 วัน 20 วันตามกฎเกณฑ์ของกระทรวงกรมราชทัณฑ์เขาก็ไม่เห็นเขาจะได้เยี่ยมเหมือนคุณทักษิณไงนี่กำลังพูดให้ฟังเหตุเกิดอันนั้นเป็นคดีที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะประเด็นที่คนสนใจก็คือการขอพระราชทานอภัยโทษนับเป็นสิทธิ์ของนักโทษที่ทำได้ใช่หรือไม่นักโทษทุกคนมีสิทธิ์ขอหมดเลยครับมีสิทธิ์ขอหมดเพราะงั้นเป็นสิทธิ์ของทักษิณจะไปขวางไม่ให้เขาใช้สิทธิ์คงไม่ได้การที่ไทยภักดี มาคัดค้านในเรื่องนี้สามารถทำได้ด้วยหรือไม่และจะมีผลเป็นยังไงเรายื่นได้ก็มีคนค้านได้เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติในขณะเดียวกันวันนี้จะมีการคือวันนี้คุณอุ๊งอิ๊งไปเยี่ยมพ่อมาแล้วพอออกจากตึกผู้ป่วยมาสีหน้าไม่ค่อยสู้ดีแล้วก็หลบเลี่ยงนักข่าวเลยไม่ได้ตอบคำถามนักข่าวชัดๆว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ยังมีอีกหลายคนสงสัยว่าคุณทักษิณเข้าเรือนจำจริงหรือเปล่าไอ้ตรงเนี้ยไม่มีใครตอบได้เพราะไม่มีตัวแทนภาคเอกชนไปร่วมสังเกตการณ์แต่เชื่อเถอะครับ เชื่อเถอะครับว่ามันไม่ได้สบายหรอกการอยู่ในลักษณะแบบนั้นถามว่าถ้าเราเป็นเจ้าหน้าที่เรากล้าไหมล่ะที่จะให้เขาออกนอกพื้นที่ไป แต่ก็อย่างว่า เอามายังไม่ถึง10 วัน ญาติเข้าเยี่ยมได้ จะอ้างเหตุผลอะไรก็แล้วแต่แต่ญาติคนอื่นวันนี้เนี่ยเพิ่งมาจากญาติคนอื่นเนี่ยเยี่ยมไม่ได้ อะไรคือความเหมือนและความแตกต่างตรงจุดนี้นะครับราชทัณฑ์ต้องอธิบายมาให้ได้ส่วนหนึ่งนะ ไทยภักดีเองเนี่ยอะ มาว่ากันตรงๆไทยภักดีเองเขาก็ทำเรื่องนี้มาโดยตลอดแม้ว่าเขาจะสอบตกไม่ได้เป็นสสทั้งพรรคก็ตามนะเขาก็ยังมีสิทธิ์ในการที่จะดำเนินการคือนโยบายเขาชัดเจนแต่ทำไมหมอวรงค์ไม่มาด้วยว่าแปลกใจสงสัยติดภารกิจมั้งอะ ดูกันต่อยาวๆเพราะหลังจากนี้คือความวุ่นวายที่เกิดขึ้นครับ